สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันในเครื่องเปลี่ยนจอ Realme C สามสาม ออกเสียงไม่ค่อยถูกทุกคน ตัวนี้ฝาหลังมันค่อนข้างจะบางนะทุกคน ให้ใช้รอนสันหรือว่า แอลกอฮอล์นะครับ ไล่ หยอดนะครับ ไล่หยอดลงไป แล้วใช้พลาสติกบางๆ ไล่ลูด ถ้ามันติดในลักษณะนี้ก็หยอดไปอีกทุกคน ตรงแถวผมกดให้หยุดนะ นะครับเนี่ยมันจะเป็นพลาสติก ไล่ลูดลงไปเรื่อยๆนี่หยอดลงไปตามร่องตามร่อง ไม่ต้องเยอะนะครับ ในกรณีที่จอดีอยู่ไม่ต้องหยอดเยอะนะ แต่ถ้าจอเสียแล้วก็หยอดไปเลย นะครับ ไล่หยอดไล่ฉีดเข้าไป มันเหนียวนะทุกคน หยุดแค่ตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้นให้เรายก ฝาหลังออก นะครับ ยกฝาหลังออกแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ฉีก ค่อยๆฉีกออกมา มันก็จะหลุด สติกเกอร์ที่มันหลุดก็ฉีกออกไป นะครับ สติกเกอร์หรือแผ่นกาว เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า มันจะมีสายแพรอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาเราลูดนะครับ อย่าไปลูด ช่วงที่เป็น ปุ่มกด นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จัดการ แกะตัวเครื่อง เอาฝามาหนึ่งฝา รอไว้เลย ตัวนี้เป็นน็อตเกลียวหยาบ นะครับ น็อตเกลียวหยาบนี่ขันออกค่อนข้างยากนะ ถ้าไขควงหัวไม่คมจริงนะทุกคนมันขันยากมาก บางคนเกลียวหวานก็มีนะ ที่จริงแล้วกล้องมันตัวเท่าเดิมนะครับตัวเท่าเอ่อ เครื่องทั่วไปนั่นแหละครับแต่ว่า มันทำให้ดูดีขึ้นนะ แกะน็อตออกทั้งหมดนะครับ โอเคทุกคนหลังจากแกะน็อตเสร็จแยกออกมา ให้เราสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับกล้องดูมันตัวใหญ่นะแต่จริงๆแล้วก็ตัวเท่าเดิม นะครับ หลังจากนั้นแยกออกมาให้มั่นใจ นะครับแล้วมาเฉาะตรงนี้ นี่นี่ตรงขอบตรงนี้ เฉาะเข้าไปเลย นี่เฉาะในลักษณะนี้เอาเล็บขั้นนะครับลูดไปเบาๆนะไม่ต้องรีบดันนะครับในจังหวะนี้ขอแค่มันหลุดก่อน นะครับทุกคนอย่าไปดึงนะครับถ้าดึงสายแพ สวิตช์มีปัญหาแน่ทุกคนนี่ อย่าไปดึงนะครับให้ยกขึ้นมาเฉยๆแล้วบิด นี่ยกขึ้นมาบิด แล้วเคลียร์สายแพตรงนี้ออก ตัวจอมันจะอยู่ด้านใต้ของแบตเตอรี่ นี่ชุดจอมันจะอยู่ตรงนี้ วิธีการแกะแบตเตอรี่ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดึงก่อนดึงก่อนก่อนนี้ดึงอ่าดึงมันก็จะหลุดในลักษณะนี้ หลังจากดึงเสร็จถ้าแบตเตอรี่มีรอย ในลักษณะนี้ ก็ถู ถูกับไฟแช็กก็ได้ถูกับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล็ก ถูไปหลังถูเสร็จแยกออกไปเลย นะครับหลังจากแยกออกไปเสร็จให้แกะแผ่นพลาสติก หลังสายแพจอออกมา แกะออกมา หลังจากแกะออกมาเสร็จ นี่ แกะแพพวกนี้ออกมานะครับ ดึงแพ อันนี้ก็ด้วยเหมือนกัน ไอ้ตรงนี้ นะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะติดเอ่อ กาวไว้ พอมันติดกาวไว้เราต้องเอากาวนี้ออกก่อนนะครับไม่งั้นทำไม่ได้นะ เนี่ยผมหายไปไหนแล้วทุกคน นี่ดึงกาวนี้ออกมา นี่ แล้วก็ดึงสายแพรนี้แล้วก็ติดกาวนี้กลับไป หลังจากนั้นให้เราดันหน้าจอ ออกมา ดันออกมาดูหลุดไหม ถ้าไม่หลุด ใช้หลักการเป่า นะครับเป่าออกมา เป่ามาเลย ตัวนี้เป็นสายแพรสามเส้น นะครับ เป็นจอสายแพรสามเส้นเพราะฉะนั้นแล้ว วิธีการเทสก็ควรระวังนิดนึง นะครับแล้วก็งัดหลังจากได้ความร้อนเต็มที่ นะ งัดส่วนใดส่วนหนึ่งของจอมา ผมจะงัดแล้วนะ งัดแบบนี้คือ คือจอมันไม่แตกนะทุกคนถ้าเราใช้ความร้อนไล่มาตั้งแต่ต้นเนี่ย นี่งัดหลังจากงัดอืมหลังจากงัดแบบนี้เสร็จไอ้เอาไปสอด เดี๋ยวคอยดู เอาเล็บขั้นไว้ นี่ ให้เอาไพ่ สอดเข้าไปในร่องนี่ แล้วก็ลูดทุกคนลูด เอาจอหลุดไอ้ เครื่องหลุดแล้วทุกคน มันให้เราแกะเครื่องเราก็แกะหลุดก็ไม่เป็นไร อ่าแล้วก็ลูดไป ถ้ามันแข็ง นะครับถ้ามันแข็งมันเหนียว ก็ใช้ลมร้อนเป่าย้ำอีกครั้ง จอเดิมค่อนข้างจะแกะยาก นะครับ เป่าไป ใช้ความร้อนจะเต็มที่หรือไม่เต็มที่ก็แล้วแต่เลย นะครับลูดไม้ ทุกคนนี่ ที่จริงแล้วเราลูดแรงๆเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้ดู เผื่อใครจะ แกะจอแบบไม่แตกก็จะประมาณนี้นี่ เห็นไหมครับจอก็ไม่แตก นี่ หลังจากนั้นให้เรามาตรวจสอบ ข้างๆมีรอยกระจกไหมนะครับ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปแต่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ใช้แหนบขูดแบบนี้ ใบมีดก็ได้นะครับเอากาวเดิมออกนะหรือใครจะใช้วิธีการ เช็ดแบบนี้แต่ค่อนข้างช้านะครับ โอเคหลังจากนั้นให้เราเอาจอใหม่มาทุกคน เอาจอใหม่มานี่มันจะอยู่ในลักษณะนี้จอใหม่ นะครับ ฉีกแบบนี้ก่อน แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ นี่สายแพรมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ นะครับ ไอ้ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งมันก่อน แล้วก็ใส่ลงไป ก่อนที่เราจะประกอบทุกครั้งนะครับให้เราทำการ test ทุกครั้งนะ test ในลักษณะนี้นะครับมาผมก็จะ test เลย ถ้าจอ มันไม่ลงย้ำนะครับอย่าไปฝืนนะ หากฝืนเมื่อไหร่เป็นเรื่องมันนั้นนะทุกคน ใส่แบตเตอรี่เข้าไป แล้วก็เริ่มกด อ่ะเครื่องก็จะติดนะครับ ตัวนี้อัพไอ้ปลดล็อกมาแล้วนะ นี่ นี่ถ้าพอปลดล็อกมาแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ วิธีการ test ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับ test จอ test อย่างไร นะครับคงจะรู้กันแล้วนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปยาวๆนะครับยาวๆเลย ในกรณีที่เราไม่มีรหัสลูกค้าไม่ได้ให้มาเราก็ test แค่ที่เรา test ได้ครับ test แบบนี้พอนะครับกดหมายเลขฉุกเฉินกดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดอกจัน แค่นี้พอครับจบ หลังจากนั้นเราก็ไปวิธีการประกอบนะครับ แกะแบตเตอรี่ออกแกะสายแพรต่างๆออกหมดเลย ยืดสายแพรออกทุกครั้งนะครับนี่ ให้มันหลุดประมาณนี้ทุกครั้ง หลังจากนี้เราจะไปทำการ ขูดกาวหน้าจอ นะครับวิธีการขูดกาวหน้าจอเนี่ย แต่ละคนน่าจะทำได้กันแล้วนะครับผมขอ หยุดช่วงนี้ไว้นะ เพื่อจะมาทำการขูดนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีติดกัน นี่นะครับหลังจากที่เราขูด ขอบขอบนี้เสร็จนะครับไม่มีอะไรติดขัดเราก็จัดการทำการ ติดกาวหน้าจอ วิธีการติดกาวหน้าจอมันมีหลายรูปแบบ นะครับใครจะติด แบบไหนก็ติดไปนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะ วิธีติดของใครของมัน นะครับเหมือนผมติดตัวนี้ผมก็จะติดประมาณนี้ ของใครของมันนะครับสูตรใครสูตรมัน ตัวนี้มันเป็นจอค่อนข้างใหญ่ๆนะพอมันใหญ่แล้วเนี่ย พื้นที่ในการติดเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะนะครับพอค่อนข้างจะเยอะ เราก็ต้องติด โดยเราจินตนาการไปเองนะครับว่ามันน่าจะอยู่ในลักษณะนี้ลักษณะนี้ลักษณะนั้น นะครับช่างต้องอินดี้หน่อยนะ ไม่อินดี้เนี่ยทำไม่ได้นะทุกคน ผมก็จะติดประมาณนี้ หลังจากติดกาวตรงนี้แล้วทุกคน นี่ แกะมันออกมา ทำแบบช้าๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับคลิปนี้ ยาวโคตรๆเลยแหละ หลังจากแกะตรงนี้เสร็จทุกคน ให้เราเอากาว นะครับ ใส่ลงไป นี่ตรงขอบนี่ตรงขอบนี่ตรงขอบที่มันเป็นร่องจอนี่ เออจอเก่า โอเค นี่ที่มันเป็นร่องจอนี่ ใส่ลงไป ในขั้นตอนที่เราใส่ตรงนี้นะครับตรวจดูความเรียบร้อยตรงขอบจอด้วยนะครับถ้ามีอะไรสะดุดนะครับก็ หยุดทำนะ หยุดทำแล้วก็มาเคลียร์ที่มันสะดุดออกไปก่อน นะครับให้ออกจากวงสวิงที่เรากำลังจะทำก่อนนะ ไม่งั้นเป็นเรื่องนะทุกคน เราก็ใส่ลงไป เยอะแค่ไหนเหรอเอาพอดีพอดีนะครับแต่ส่วนล่างนี้ต้องเยอะหน่อยนะ โอเค หลังจากที่เราติดกาวเป็นที่เรียบร้อย ตั้งไว้สักแป๊บหนึ่งเพื่อให้กาวมันเซ็ตตัว นะครับหรือใครจะเร่งกาวให้แห้งก็ทำการแบบนี้นะครับนี่เอามือปาดลงไป แบบนี้แบบนี้ แบบนี้มันจะเป็นตัวเร่งทำให้กาวแห้ง หลังจากนั้นครับเรามาดูหน้าจอว่าไม่มีอะไรขวางกล้อง ไอ้พลาสติกตรงนี้มีความจำเป็นต้องเอาออกนะครับถ้าไม่เอาออกเดี๋ยวมันก็จะไปบังจออีกนะครับ นี่ อ่าแล้วก็ประกบครับ วิธีการประกบเหมือนเดิมครับเหมือนที่เราซ้อมเมื่อกี้ ใส่เข้าไปแยงเข้าไปมันลงรู หลังจากมันลงรูเสร็จประกบแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งรีบ ประกบจอให้ดูว่าสายมันโผล่ออกมาสุด หรือยัง นะครับเดี๋ยวสายมันจะไปพับหลังจากนั้นให้เราดัน ชุดล่างก่อน ดันด้านล่างนี่ให้มันลงเข้าไปในรู นะครับลงล็อกปุ๊บกดเอามือกดตรงนี้ไว้แล้วปล่อยด้านบน มันก็จะลงของมันเองลูดปื๊ดลูดปื๊ด แบบนี้ นะครับหลังจากนั้น <coughs> เราก็จะมาเก็บรายละเอียด นะครับ แล้วก็จะมาเก็บรายละเอียด ตรง เอ่อ ตรงจอต่างๆ ผมก็จะมาเก็บรายละเอียดแล้วนะครับทีนี้ ฉีกอันนี้ออกนะ เอาให้มันลงล็อกนะครับ รายละเอียดตรงนี้ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะทุกคนตรงสายตรงนี้ นะครับหากเรา ไม่รู้รูมันนะเราก็ไปไม่ได้นะ ใส่ลงไป หลังจากแป๊ก ให้เราทำแบบนี้ครับนี่ ดู นะครับ แล้วก็ปิดลงไปประมาณนี้ โดยมากแล้วหลายๆคนจะพลาดในขั้นตอนประกอบนะ ทุกคน ทำไมถึงผมบอกว่าพลาดในขั้นตอนประกอบนะครับ เพราะว่าหลายๆคนมองว่าจบงานแล้วก็จบเลย แต่จริงๆแล้วมันยังไม่จบนะครับมันยังไม่จบหากเราประกอบไม่ดี นะครับทุกอย่างยังไม่จบ นี่ผลของการไว้เล็บยาว ใส่ซ็อกเก็ตไม่ค่อยได้นะทุกคน นี่พอเจอในลักษณะแบบนี้พับลงไปครับพับ ให้มันงอ หลังจากนั้นถ้าเราคุมตรงนี้ไม่อยู่ นะครับให้เราใส่แบตเตอรี่ลงไปแต่แบตเตอรี่ของเรา เราต้องเพิ่มกาวให้เขาก่อน นะครับ เพราะว่ากาวมันไม่พอแล้ว เพิ่มลงไป หากเราไม่เพิ่มกาวนี่แน่นอนครับมันจะดังก๊อกแก๊ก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  วิธีการใส่ก็นี่ครับ ใส่แบตเตอรี่ไปลงไปตรงๆแล้วกดแบตเตอรี่อ่ะใส่แบตปุ๊บถอดออกเลย นะครับถอดเสร็จปุ๊บมาครับ มาจัดสายตรงนี้ครับสายตรงนี้ค่อนข้างจะจัดยากนะครับเพราะว่าร่องมัน เหมือนกับเอ่อ ไม่มันไม่ทำร่องไว้ชัดเจนนะ นี่ดูวิธีการใส่นะครับ อ่าพอดังแก๊กแล้วก็คือจบ นะครับดังแก๊กแล้วปุ๊บมานั่งไล่ร่องตรงนี้นะทุกคน นี่ร่องมันจะอยู่ในในขอบนี้นะ นี่มาดู ต้องให้มันลงร่องนะทุกคนทำให้ลงร่องนี่ยุ่งนะ เราปิดไม่ได้นะปิดฝาไม่ได้นะ นี่ตัวนี้ไม่ลงร่องนะทุกคนเดี๋ยวเราจัดใหม่ โอ้โหไม่ลงนะ นี่ตรงนี้ ไอ้เมนบอร์ดไม่ลงร่องนะครับเราก็ต้องแกะใหม่นะ โอ้โหมาจะสุดทางแล้วทุกคน แกะใหม่เลยครับ อย่าไปเสียเวลาเพราะว่าไม่งั้นงานไม่จบ นะครับใส่ใหม่ครับ ผลักลงไปด้านบนทุกคน ปล่อยลงมาตรงๆลงละ ในบางจังหวะอาจไม่เห็นนะ เรียบร้อยใส่แบตเตอรี่ หลังจากนั้น ให้เราทำการนี่ ใส่ตัวนี้ฉีกออกมาแบบนี้ลักษณะนี้นี่ ให้เราจับไอ้ตรงนี้ถนัดก็พอนี่ จับถนัด กดลงไป นี่พอมันดังแก๊กก็ปล่อยมือลูดลงมาแบบนี้ กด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  กดเสร็จปุ๊บเปิดเครื่องรอไว้เลยครับ นี่ นะครับ อ่ะวันนี้เราจะทำกันครบทุกขั้นตอนนะครับ ก็ตัวนี้ใช้เวลาเปลี่ยนเอาจริงๆก็อยู่ประมาณสิบกว่านาทีนะ นะครับแต่เมื่อเนื่องด้วยเวลาทำคลิปนี่เราก็ อธิบายกันค่อนข้างละเอียดหน่อย นะครับ อยู่ประมาณถ้าทำมันจริงๆก็อยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นาทีนะ ถ้าน้อยกว่า สิบ นาทีนี่มันคงเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องมานั่งขูดกาวด้วยนะทุกคน ขูดกาวเทสจอแกะแบตติดกาว นะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเวลาที่ ไปได้ น็อตชุด ไอ้เกลียวที่มันหยาบแบบเนี้ยเวลาเราขันเนี่ย เนี่ยลงน้ำหนักเยอะนะครับ ลงน้ำหนักน้ำหนักเยอะเมื่อไหร่เกลียวมันจะบินอย่างเดียวเลย นะครับ หัวน็อตมันจะบินอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้น <coughs> ไปเบาๆ ใครยังดูอยู่คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมีเทคนิคตอนติดฝาหลังด้วยนะ จะบอกเทคนิคการติดฝาหลังด้วยนะครับ หลายๆคน เอ่อ เลือกที่จะ ลอกสติกเกอร์ของเก่าออกหมด นะครับ แต่สำหรับผมถ้ามันสวยงามอยู่ ผมจะไม่ลอก แต่ถ้ามันไม่สวย ผมจะลอกออกหมด นะครับ เหมือนตัวเนี้ย มันสวยอยู่ในบางจุด เห็นไหมครับ มันไม่มีรอยเด้ง มันเรียบ เพราะฉะนั้นผมเลือกที่จะ ไม่ลอก นะครับ แล้วก็ติดกาวทับลงไปเลย ติดกาวก็ปกติครับ ตัวนี้มันมีสติกเกอร์เก่าอยู่ เราไม่ต้องไป ติดเยอะอะไรมากมายนะครับ แค่ทำเป็นจุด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 แบบนี้ หรือใครจะใส่เยอะก็ได้ครับ แล้วแต่ใครไม่ขี้เหนียวกาวก็ก็ใส่ไป นะครับ ส่วนผมผมจะใช้ลักษณะจุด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 แบบนี้ นี่กดแบบนี้ บีบแล้วก็กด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  <coughs> เหมือนเย็บผ้านะครับ นี่ โอเค ที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็นกาวเก่าของหน้าจอ นะครับ กาวใหม่ที่เราหยอดลงไป มันจะทำงานของมันเองครับ ใส่ลงไป ใส่ตรงๆ ตัวนี้มันจะมีล็อกของมันนะ ล็อกของมันก็คือ มันจะเรียบทั้งหมดนะ ถ้าไม่เรียบทั้งหมดนี่ให้ติดใหม่นะครับ ใส่ซิมแป๊บตัดซิม นี่ดูครับ จบงาน เรียบสนิท นะครับ รัดยางสองจุดก็พอครับ จุดแรกที่ตูดไม่ต้องแน่น นะครับ เพราะว่าทุกอย่างของเรา มันโอเคอยู่แล้ว จุดที่สอง นี่ แบบนี้พอครับ จบงาน เจอกันคลิปหน้าทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ